รายละเอียดและกิจกรรมวิธีการรับของฟรีได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะ มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่ผมจะมาสอนวิธีการรับก็คือหาโทเค็นเพื่อแลกรับแฟชั่นถาวรและก็สกินปืนได้ถาวรฟรีๆ ยังมีกิจกรรมแจกสกินปืนแล้วก็ท่าทางด้วย แล้วก็ของรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมาย บอกเลยว่าคลิปนี้มีแต่ฟรีกับฟรีครับ และถ้าเกิดคุณอยากรู้เลยนะครับว่ามีอะไรแจกฟรีบ้างในคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ของฟรีใครๆก็อยากได้แน่นอนฮะในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีได้ถาวรยกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะเป็นการหาโทเค็นเพื่อมาแลกรับของฟรีได้ถาวรยกเซิร์ฟเวอร์เช่นเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แชร์ให้คลิปนี้ด้วยละกันฮะ กิจกรรมแรกก็จะเป็นปลุกพลัง Alok รับฟรีสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะแจกตัวละคร Alok ฟรีๆเลยนะทุกคน เข้ามาในเกมครับทำภารกิจล็อกอินรับฟรีตัวละคร Alok ได้แบบฟรีๆต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละคร Alok เนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยแพงมากๆเลยนะฮะหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยทีเดียวเชียวครับแล้วก็ทำภารกิจลงไปเล่นในโหมดทั่วไปห้าเกมใช้ Alok ในโหมดทั่วไปสิบเกมสังหารศัตรูด้วยตัวละคร Alok สังหารศัตรูยี่สิบห้าคนด้วย Alok ทำ damage สองหมื่นด้วย Alok ย้ำว่าทุกอย่างในภารกิจนี้ต้องใช้ตัวละคร Alok ใครที่ไม่ได้เอาตัวละคร Alok เข้าไปเล่นในเกมจะไม่สามารถรับของรางวัลได้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับตัวละคร Alok มาแล้วเราจะต้องใช้ตัวละคร Alok เนี่ยเข้าไปเล่นด้วยนี่ตัวละคร Alok ตัวนี้นี่ใส่แว่นตัวนี้ ดี เจ Alok ใครที่อยากได้ของรางวัลต้องใส่ตัวนี้เข้าไปเล่นและทำภารกิจนะหลายคนอาจจะงงว่าแบบเอ๊ะทำไมผมทำภารกิจครบแล้วทำอยู่ทำนั้นทำนี้ทำอยู่ทำต่อไปทำแล้วทำไมไม่ได้ของรางวัลเพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ตัวละคร Alok ในการทำภารกิจนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ตัวละคร Alok ในการทำภารกิจด้วยแล้วก็ต่อมาวิธีการหาโทเค็นชิปสีเขียวเพื่อมาแลกของรางวัลแฟชั่นแล้วก็สกินปืนลุ้นถาวรสิบห้าใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะสามสิบโทเค็นละกันนะฮะได้ทั้งหมดนี้เลยแฟชั่นเสื้อก็จะเป็นตัวนี้นี่เป็นเสื้อเหมือนคล้ายๆไฟ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี ก็คือไฟสีรุ้งแหละเหมือนในคอมเราแบบว่ามีฟงมีไฟฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งก็ค่อนข้างจะเท่เลยตัวนี้แจกฟรีทั้งหมดเลยในหน้านี้นะครับนี่ทรงผมนะเออหล่อเหลาเอากันแล้วก็มีแว่นตาตัวนี้ตัวนี้ซ่อนหมวกซ่อนเกราะนะเสื้อซ่อนเกราะนะครับแล้วก็แว่นตาซ่อนหมวกนะครับซ่อนหมวกซ่อนเกราะนั่นเองแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้ารองเท้าก็เป็นไฟ อาร์ จี บี เช่นเดียวกันแล้วก็สกินปืนตัวนี้ห้าวันนะ stat อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกราะหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งเป็นสกินปืนของพาราฟอลอูรัสโอนิก็ถือว่าเป็นสกินปืนที่ค่อนข้างดีนะ มีโอกาสลุ้นรับถาวรด้วยแลกรับสูงสุดได้ สิบหก ครั้ง นี่วิธีการหาโทเค็นก็จะเป็นการลงไปเล่นเกมครบ หกสิบ นาทีได้รับมา ห้า โทเค็นชิปสีเขียว แล้วก็เอามาแลกได้ ย้ำนะครับว่าได้วันละ ห้า วันละ ห้า นะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ ส่วนกิจกรรม Alok เมื่อกี้เริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ แล้วก็กิจกรรมล็อกอินครับ ตัวนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะ หนึ่งวันได้ร่ม สองวันได้รถ สามวันได้ระเบิด ตูม แล้วก็ตรึกตูม สี่วันได้หมวก อ่ะ ยังไม่ได้โหลดนะ สี่วันได้หมวก เนโกเนโกเน นี่ สี่วัน ห้าวันเราจะล็อกอินแล้วเราจะได้กระเป๋า เป็นกระเป๋าบั้งไฟตัวนี้ ใครที่อยากได้ของรางวัลฟรีๆก็มาได้นะครับ กระเป๋าบั้งไฟก็แจกฟรีตัวนี้เลย แล้วก็ หก วันได้ท่าทาง Crazy Guitar แล้วก็ล็อกอินวันสุดท้ายวันที่ เจ็ด เราจะได้รับเป็นสกินปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ตัวนี้เป็นสกินปืนใหม่นะ บวก stat ก็คือระยะ สอง magazine หนึ่ง ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่ง สกินปืนตัวนี้สามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ แล้วก็มีแถบชื่ออาวุธขึ้นสังหารด้วยเวลาเราสังหารศัตรูนะ ถือหน้าล็อบบี้ได้ แล้วก็มีแถบชื่อสังหารด้วย ตัวนี้ค่อนข้างจะเท่แล้วก็ดีมากเลย ก็จบแล้ว แล้วก็กิจกรรมตัวนี้ยังไม่เริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่ารอกิจกรรมเข้ามาก่อน ผมจะรีวิวให้นะครับ เอาละ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับนะสำหรับกิจกรรมของฟรี ก็จะทยอยอัพลงมาให้เรื่อยๆตามอีเวนต์ของเกมแล้วกันนะ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer วิจิตรด้วยนะครับ